หยุดฟังก่อน ถ้าคุณเกิดในราศีธนู และช่วงที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าชีวิตมันฝืด ทั้งที่คุณพยายามสุดแล้ว หมอปลายเตือนตรงนี้เลยนะ สิ่งที่คุณเจออยู่ไม่ใช่เคราะห์ธรรมดา แต่เป็นผลของพลังเก่าที่กำลังถูกเร่งปิดบัญชี คุณไม่ได้ซวย คุณไม่ได้ดวงตก แต่คุณกำลังถูกบังคับให้เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต ฟังให้ดี เพราะถ้าคุณยังใจร้อนเหมือนเดิม ยังดันทุรังในทางที่ไม่ใช่ ยังฝืนทั้งที่สัญญาณเตือนมันชัดขนาดนี้ ดวงจะไม่พังทันที แต่มันจะเหนื่อยยาว หมอปลายเตือนว่า ชาวราศีธนูช่วงนี้ จักรวาลไม่ได้มาลองใจ แต่มาคัดคนรอด บางคนจะยกระดับชีวิต บางคนจะติดอยู่กับที่ ต่างกันแค่ คุณฟังสัญญาณนี้หรือเปล่าคำทำนายนี้ไม่ได้พูดกับทุกคน แต่มันพูดกับคุณ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันต้องแบกมากกว่าคนอื่น และถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ หมอปลายเตือนเลยว่า พลังดวงดาวจะเริ่มขยับ และสิ่งที่ค้างคาอยู่ จะเริ่มคลี่คลายแบบที่คุณไม่คาดคิด หากท่านกดติดตาม ถือเป็นการเปิดประตูดวง หากท่านกดแชร์ ถือเป็นการส่งต่อบุญ และถ้าท่านพิมพ์คำว่าสาธุตอนนี้ จักรวาลจะจดจำพลังศรัทธาของคุณ เพื่อให้คำทำนายนี้ทำงานเร็วขึ้น ดีขึ้น และแรงขึ้น
สำหรับชาวราศีธนู เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือช่วงเวลาที่จักรวาลค่อยๆ เปิดประตูบานใหญ่ให้คุณเดินเข้าสู่พลังแห่งความมั่งคั่ง และความมั่นคงอย่างแท้จริง เป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวไม่ได้เพียงแค่ให้โชคแบบชั่วคราว แต่กำลังสร้างโครงสร้างชีวิตใหม่ให้คุณอย่างชัดเจน พลังดวงดาวในเดือนนี้เปรียบเสมือนการวางรากฐานที่ลึก แข็งแรงและมั่นคง เพื่อรองรับความสำเร็จระยะยาวที่กำลังจะตามมา ชาวธนูหลายคนจะเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจ ความรู้สึกที่เคยไม่มั่นคง ค่อยๆ สงบลง ความกังวลเกี่ยวกับอนาคตเริ่มจางหาย เหมือนมีพลังบางอย่างคอยพยุงคุณไว้ ทำให้คุณมั่นใจในเส้นทางชีวิตมากขึ้น ดวงดาวหลักที่ส่งอิทธิพลต่อคุณในช่วงนี้ คือดาวแห่งโชคลาภ ดาวแห่งทรัพย์ และดาวแห่งความสำเร็จที่เคลื่อนตัวเข้ามาประสานพลังกันอย่างงดงาม เป็นจังหวะพิเศษที่ดวงเปิดรับพลังเงิน พลังโอกาส และพลังความมั่นคงพร้อมกันในคราวเดียว ซึ่งหาได้ยากในรอบหลายปี